Galaxy A82 เผยคอนเซปต์ Dual Shell สุดล้ำ สไลด์ได้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของตัวเครื่องครับ Xiaomi Mi 11 Ultra อาจจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ ISOCELL GN2 ให้ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลจาก Samsung สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง IT กันเป็นประจำทุกๆวันในข่าวสารดีๆทาง IT ครับ แต่ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารทาง IT ที่เรามาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับมาที่ข่าวแรกครับมาพูดถึง Samsung กันบ้างเป็นเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือเทคโนโลยีแบบใหม่ที่เรียกว่า Dual Shield ครับดีไซน์ล้ำดูสวยแปลกตาดีนอกเหนือไปจาก Galaxy A52 และ Galaxy A72 ที่มีข่าวลือว่าเตรียมจะเปิดตัวในเร็วๆนี้แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็นดาวเด่นเลยก็ว่าได้โดยล่าสุดมีการปล่อยภาพคอนเซปต์ของ Galaxy A82 ออกมาให้เราได้รับชมกันด้วยคอนเซปต์ในครั้งนี้ทาง Resco Digital เจ้าเก่าที่อ้างอิงจากสิทธิบัตรของ Samsung และนำมาออกแบบเป็นตัวเครื่องให้เราได้เห็นกันนะครับคาดว่า Galaxy A82 จะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวที่ใช้สิทธิบัตรใบนี้สำหรับ Galaxy A82 จะมาพร้อมกับคอนเซปต์ Dual Slide Smartphone เป็นสมาร์ทโฟนหน้าจอไร้ขอบที่มีรูปลักษณ์ภายนอกเหมือนกับสมาร์ทโฟนทั่วไปเนี่ยแหละแต่จะไม่มีกล้องโชว์ปรากฏขึ้นให้เราได้เห็นกันทั้งด้านหน้าและด้านหลังซึ่งกล้องเนี่ยจะถูกซ่อนอยู่เอาไว้นะครับในขณะที่เราสไลด์หน้าจอการสไลด์หน้าจอลงด้านล่างเพื่อเข้าใช้งานกล้องหน้ากับกล้องหลังเป็นแบบ Triple Camera นะครับรวมถึงสามารถสไลด์ตัวเครื่องลงด้านล่างเพื่อที่จะใช้งานลำโพงขนาดใหญ่ที่คาดว่าจะได้รับการจูนเสียงจาก AKG นั่นเองในเบื้องต้นคาดการณ์ว่าน่าจะไม่มีการวางจำหน่ายสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวในเร็วๆนี้นะครับอีกทั้งโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการพัฒนาเพิ่มเติมมากขึ้นในเรื่องของความทนทานเนื่องจากมีกลไกสไลด์ถึง2ด้านนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ก็คือด้านหลังเนี่ยสไลด์ลงเพื่อใช้กล้อง3ตัวส่วนด้านหน้าเนี่ยสไลด์ขึ้นเพื่อใช้ลำโพงประมาณนั้นนะครับถ้าเราอยากจะใช้กล้องหน้าหรือกล้องหลังเนี่ยก็สไลด์เพื่อเปิดกล้องได้ที่ถูกซ่อนอยู่ใต้ฝาหรือใต้หน้าจอนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นดีไซน์ใหม่ที่ดูแปลกตาแล้วก็ดูสวยงามดีนะครับ มาต่อที่ข่าวที่2ครับมาพูดถึงเซ็นเซอร์ตัวใหม่บ้างเราได้เห็นภาพหลุดของตัวเครื่อง Mi 11 Ultra กันไปแล้วนะครับเมื่อเร็วๆนี้ล่าสุดก็มีการเปิดเผยว่ากล้องหลักของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะให้ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลสัมพันธ์กับข่าวลือล่าสุดที่ทาง iUniversal แหล่งข่าวหลุดขาประจำได้บอกว่าสมาร์ทโฟน Xiaomi รุ่นนี้จะได้ประเดิมใช้กล้อง ISOCELL GN2 จาก Samsung เป็นเจ้าแรกซึ่งให้ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลครับ Xiaomi ถือเป็นคู่ค้าที่ดีกับ Samsung เรื่อยมามีหลายครั้งที่บริษัทสัญชาติจีนได้ประเดิมใช้เซ็นเซอร์ ISOCELL ก่อนคู่แข่งรายอื่นๆนะครับในตลาดอาทิเช่น GM1 48 ล้านพิกเซลของ Redmi Note 7 GW1 64 ล้านพิกเซลของ Redmi Note 8 Pro และ HMX 108 ล้านพิกเซลที่ใช้ใน Mi Note 10 เป็นต้น หาก Mi 11 Ultra จะมาพร้อมกับ ISOCELL GN2 ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ตามการอ้างของ Zeiss Universal นะครับ ก็คงไม่น่าแปลกใจอะไร ถ้าเซ็นเซอร์กล้องรุ่นใหม่รุ่นนี้ จะมีขนาดพิกเซลอยู่ที่ 1.4 ไมครอน และขยายเป็น 2.8 ไมครอน โดยเทคโนโลยีการผสานพิกเซล 4 เป็น 1 เพื่อการรับแสงที่ดีมากยิ่งขึ้น เอาไว้สำหรับถ่ายภาพในเวลากลางคืนหรือที่ที่มีแสงน้อยรองรับการ remosaic จัดเรียงพิกเซลแบบใหม่นะครับ ถ่ายแยกเป็น Channel Red Green Blue แล้วค่อยนำมาประมวลผลรวมเป็นภาพเดียว เพื่อความละเอียดเป็น 100 ล้านพิกเซล หรือถ่ายวิดีโอ 4K 120 fps และ 1080p ที่ 480 fps ใช้พลังงานในการประมวลผลแบบ HDR น้อยลงกว่า GN1 ถึง 24% จุดเด่นที่ ISOCELL GN2 คงหนีไม่พ้นในเรื่องของระบบ Auto Focus แบบใหม่ ที่ชื่อว่า Dual Pixel Pro ซึ่งจะเป็นการรวมพิกเซลหรือการถ่ายภาพโฟกัสต่างๆที่ดีมากยิ่งขึ้น และจะทำหน้าที่ในการตรวจจับพิกเซลรวมแล้วเนี่ยกว่า 100 ล้านจุดเลยทีเดียวครับ นอกจากกล้องหลักของ Mi 11 Ultra ที่มีความละเอียด 50 ล้านพิกเซลตามที่กล่าวไปข้างต้นแล้ว กล้องที่เหลือ 2 ตัวนั้นจะเป็นกล้อง Ultra Wide และกล้อง Telephoto ที่ใช้เลนส์แบบ Periscope ให้ความละเอียด 48 ล้านพิกเซลเท่ากันทั้งคู่ ความยาวโฟกัสอยู่ที่ 12 ถึง 120 มิลลิเมตรแต่ไม่ได้มีการเปิดเผยถึงระยะการซูมที่แท้จริงแบบ Optical ด้วยตัวเลข 120 มิลลิเมตรน่าจะซูมดิจิตอลได้มากกว่านะครับ Mi 11 Ultra ยังมีไฮไลท์ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงจอภาพเสริมที่อยู่ด้านหลังของตัวเครื่อง ที่เอาไว้ใช้ในเรื่องของการแสดงผลแจ้งเตือน หรือไม่ก็เป็นหน้าจอ preview สำหรับถ่ายเซลฟี่ด้วยกล้องหลัง จอภาพหลักเป็น panel OLED แบบโค้งขนาด 6.8 นิ้ว อัตรา refresh rate 120 Hz ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 888 ตัวท็อปด้วยจาก Qualcomm แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รวมถึงการชาร์จที่เร็วถึง 67 วัตต์ นี่คือสเปคเพิ่มเติมของตัว Mi 11 Ultra ครับลำโพงของเขาเป็นลำโพงคู่ที่มีการปรับแต่งเสียงโดย Harman Kardon ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการระบุวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับ ไว้ถ้าหากมีข่าวอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ และนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันได้นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย